All New X Series 2.5 ปี 2015 ฟรีดาวเอาไปผ่อน 6,000 ป๋ายะใจดีจัดให้ครับผม สวัสดีทักทายกันครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีมีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับเฟอร์รารี่ติดแก๊สมาครับ All New 2.5 X Series นะครับ มาใหม่เลยนะครับหล่อๆแบบนี้เอาไปฟรีดาวป๋ายะจัดให้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ชุดแต่งกระจังหน้าโครเมียมนะครับหล่อๆมาพร้อมกับแม็กใบพัด โอ้ยโคตรสุดโคตรสุดนะครับ ยางล้นๆแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่ไปเลย เอาไป 1 ชุดจัดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม ดูภายในนะครับ ไมล์แสนกว่าโลกุญแจเป็นรีโมท เบาะหุ้มเป็นเบาะหนังป๊อดงามแห้งครับ ด้านหลังก็หุ้มแบบ VIP นะครับโคตรสวย โคตรสด โคตรสุดเลยดูเม็ดองค์เม็ดอาร์ตเดิมหมดจ้ะนะครับผมล่องแก้มประตูเดิมหมดเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมกลับบ้านสงกรานต์กันแล้วหรือยังนะครับ กลับมาจากสงกรานต์หรือยังเฮ็ดงานกันหรือยังนะครับผมเฮ็ดแล้วครับผมมาเอาคันนี้ไปนะครับ ออกรถมื้อนี้เดือนนี้เมษาพฤษภามิถุนาพูดละครับ มิถุนากรกฎาจังสิได้ผ่อนค่างวดครับรถคันนี้เคยติดเคยแครี่ไอกระบะไอแครี่นะครับถอดออกไปแล้วนะครับผมนะรถสวยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับผมกำลังล้างกำลังบิ้วไล่ล้างทำความสะอาด ดากเดิมท้ายเดิมนะครับเม็ดองค์เม็ดอาร์ตท้ายเดิมนะครับรถการันตีความสวยความเดิมได้พี่น้องเด้อบ่เฉียวบ่ชนบ่ตำบ่ตีลังกาบ่พลิกคว่ำริ้วรอยเป็นธรรมชาติของรถมือสองเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องห่วงนะเดี๋ยวป๋าจัดการให้เอาแบบกิ๊บๆเลยนี่รถหัวแต่ซื้อมาใหม่พี่น้องเอ้ยฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนและส่งฟรีทั่วไทยอยู่ทางใดก็ซื้อได้บ่ว่าสิเฮ็ดอาชีพอีหยังก็ตามมาหาป๋ายะใจดีป๋ายะจัดให้ครับ เครื่อง 2.5 พี่น้องห้องเครื่องเดิมๆเลยสังเกตหัวน็อตน็อตฝากระโปรงมันมีห้อยไขร่อยแกะร่องแก้มไส้ขวาเดิมแผ่นเพจเดิมจ้ะนะครับน็อตเดิมหมดนี่เดิมหมดนะนี่พี่น้อง FC ก็คอมเมนต์มาบอกเบิ่งมาติดตามมาโดนแล้วบ่เคยบอกราคาเลยนะครับผมบอกจังไหนอะรถหัวแต่มาเนาะสิยังบ่ทันได้ตั้งราคายังบ่ทันได้เบิ่งค่าใช้จ่ายว่าเฮ็ดอีหยังแหน่อันนู้นอันนี้เฮ็ดอีหยังแหน่นะครับต้นทุนจักบาทมันก็ยังคำนวณบ่ได้นะครับก็เลยยังตั้งราคาแบบเป๊ะๆชัวร์ๆบ่ได้นะครับผมก็อยู่ในเรทประมาณ 300,000 นี่แหละครับค่างวด 6,000 บาท ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีทั่วไทยบัตรประชาชนใบเดียวป๋ายาจัดให้นะครับผมอ้าว FC ป๋ายะเป็นกำลังใจให้ป๋าพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้ รับชมกันอยู่จากจังหวัดหยังแน่คอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ป๋าบ่มีเอียงจะให้นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆสวัสดีครับ